ครับยังอยู่ในเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนนะครับหลังจากเบิงของการอบรมครูปฐมวัยนะครับมาเบิงการอบรมของการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนกันต่อครับซึ่งเรื่องนี้เองทางจังหวัดยโสธรเปิดเวทีแสดงพลังคนรุ่นใหม่จัดมหกรรมการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนภายใต้แนวคิด4ทศวรรษครับรวมแรงแข่งขันซอยกันพัฒนาไฟหาสันติครับ
ค่ะ
นายสัญชัยพัฒนวิชัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมการพัฒนาเด็กเล็กและเยาวชนเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2568 ภายใต้หัวข้อ 4 ทศวรรษร่วมแรงแข่งขันซอยกันพัฒนาไฟหาสันติโดยมีนายเจษฎาศรีมันตะครับรักษาการรองประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดยโสธรกล่าวรายงานมีคณะหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนเด็กและเยาวชนผู้นำองค์กรและก็ให้ผู้ให้การสนับสนุนเข้าร่วมงานกว่า 200 คน โครงการนี้ครับก็เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนจังหวัดยโสธรได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองและก็สังคมอย่างแท้จริงซึ่งก็เป็นพื้นที่สำคัญในการเหตุให้การแสดงออกทางความคิดในแนวทางที่ถูกต้องริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและก็ตอกย้ำให้ทุกภาคส่วนครับได้ตระหนักถึงความสำคัญของพลังเยาวชนซึ่งก็เป็นกำลังหลักที่จะเติบโตไปขับเคลื่อนประเทศในอนาคตต่อไปครับ
โดยภายในงานนะคะก็เต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างมากมายกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นเรื่องของการจัดแสดงผลงานและก็ภารกิจของสภาเด็กและก็เยาวชนทุกระดับในจังหวัดยโสธรพร้อมทั้งฐานกิจกรรมสนุกๆที่เปิดโอกาสให้กับผู้เข้าร่วมงานได้เรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์มีเวทีเสวนาจุดประกายความคิดที่มาเล่าและก็มาบอกต่อในหัวข้อการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนจังหวัดยโสธรที่มีการรวบรวมเอามุมมองจากตัวแทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องและก็มุมมองจากผู้แทนสภาเด็กและก็เยาวชนดีเด่นประจำปีที่มาร่วมกันหาแนวทางในการส่งเสริมและก็พัฒนาศักยภาพของคนยโสธรรุ่นใหม่นอกจากนี้ก็ยังมีพิธีมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเพื่อแสดงความยินดีแก่เด็กและก็เยาวชนดีเด่นแห่งชาติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและก็เยาวชนรวมทั้งหน่วยงานองค์กรและก็บุคคลที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสภาเด็กและก็เยาวชนในจังหวัดยโสธรนั่นเองค่ะ
โดยในโอกาสนี้ครับก็ได้ให้โอวาทแก่เด็กและก็เยาวชนในจังหวัดยโสธรโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการวางแผนชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์การตั้งเป้าหมายและก็เตรียมความพร้อมเพื่อเติบโตในอนาคตพร้อมทั้งเตือนให้ห่างไกลจากยาเสพติดทุกชนิดโดยเฉพาะบุหรี่และก็บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งอาจเป็นประตูบานแรกครับไปสู่ยาเสพติดร้ายแรงชนิดอื่นๆและก็เชื่อว่าเป็นการลงทุนกับคนรุ่นใหม่คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของจังหวัดยโสธร พร้อมกล่าวชื่นชมการเฮ็ดงานของสภาเด็กและก็เยาวชน ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งก็สิเป็นรากฐานสำคัญในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไปครับ